ค่ะอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยของตาฮาลาลนะคะ เพิ่มเติมจากที่เขาเคยพูดกันไปแล้วก็คือในส่วนของว่าโรงงานที่จะผลิตแล้วก็ได้ตาฮาลาลเนี่ยกว่าจะได้ตาฮาลาลมาเนี่ยในที่สถานประกอบการแห่งนั้นจะต้องมีคนมุสลิมเข้าไปอยู่ด้วยนะคะถึงจะได้ตาฮาลาลออกมาเนี่ย อันนี้เท่ากับว่าเป็นการ ลุกลามแบบกลืนกินคนไทยพุทธไปโดยปริยายเลยนะคะเพราะว่าทุกที่ที่มีตาฮาลาลออกมาเนี่ยจะต้องมีคนอิสลามเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะรู้กระบวนการการวิธีการผลิตของเราหมดเลยว่าสถานที่ ในกิจการแห่งนี้ผลิตอะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้างอันนี้ก็คือเขาจะรู้โน้ตฮาวของเราหมดเลยอะค่ะอันนี้ก็เป็นภัยเงียบภัยแฝงมากับเรื่องของตาฮาลาลนะคะนอกจากว่าจะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้นเราจะต้องจ่ายค่าสินค้าแพงขึ้นโดยแบบไม่ได้เต็มใจแล้วอ่ะเราจะต้องเสียสูตรการผลิตอะไรให้กับพวกเขาอีกยังจะต้องไปเอาคนอิสลามเข้ามาทำงานในหน่วยงานของเราอีกอันนี้ค่ะมันเป็นการกลืนกินคนไทยพุทธไปโดยปริยายเลยนะคะมันก็เป็นภัยที่แฝงมากับเรื่องของตาฮาลาลนะคะก็ขอให้เราช่วยกันนะคะตระหนักรู้แล้วก็รับรู้ถึงเกี่ยวกับภัยของเขาที่เขาเข้ามาแฝงในเรื่องของคนพุทธแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพุทธศาสนาอะไรพระสงฆ์อะไรที่เขาแอบแฝงปลอมตัวเข้ามาเป็นพระสงฆ์แล้วก็เข้ามาทำร้ายเข้ามาทำสร้างเรื่องสร้างราวสร้างความรู้สึกไม่ดีต่อคนไทยพุทธที่มีต่อพระสงฆ์ของเราใน ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันเป็นการจัดฉากที่เขาสร้างขึ้นมานะคะก็ขอให้พวกเราอ่ะรู้แล้วก็ตื่นตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกมาช่วยกันออกมาปกป้องศาสนาพุทธของเรานะคะอย่านิ่งดูดายเลยค่ะอย่ามัวแต่สุขสบายกันอยู่เลยออกมาช่วยกันนะคะถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันในวันนี้แล้วเราอาจจะต้องเสียใจไปอีกกี่ร้อยกี่พันปีคะลูกหลานของเราจะอยู่กันยังไง เขาไม่ได้ ต้องการที่จะมา อยู่กับเราแบบสงบสุขอะไรเขาต้องการที่จะมายึดครองเรานะคะเขาต้องการที่จะมาปกครองเรา ก็ขอให้เราออกมาเถอะค่ะออกมาช่วยกันอย่าอยู่แต่ที่เฉยๆอย่ามัวแต่ทำมาหากินกันก็ ออกมาดูข้างนอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ แล้วก็ออกมาช่วยกันค่ะถ้าเราไม่ช่วยกันวันนี้นะคะเราอาจจะต้องเสียใจไปอีกเป็นร้อยปีเป็นพันปีก็ได้บรรพบุรุษของเราเนี่ยอุตส่าห์สร้างผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ให้เราอุตส่าห์ปกป้องผืนแผ่นดินไทยของเราไว้ด้วยเลือดด้วยเนื้อนะคะหยาดเหงื่อแรงกายของท่านที่ปกปักรักษาประเทศไทยประเทศชาติของเราอ่ะมาได้จนทุกวันนี้ เรารุ่นลูกรุ่นหลานนะเราก็ต้องรักษากันต่อไปให้ประเทศไทยอ่ะเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะอย่าให้ใครมาทำลายประเทศของเราได้ค่ะอย่าให้ใครมายึดครองประเทศของเราได้นะคะขอบคุณค่ะ